กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้น้องคำพี่น้องเอ้ยอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะ กับสบายดีเบิดทุกท่านเบิดผู้สุคนเด้อ ที่มาเบิ่งมาชม มื้อนี้น้องคำมายามเบ็ดกับบ่าวต่ายพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อว่าสิมานอยู่บ่ เอ้ย อยู่หน้า กกหมักตาลพี่น้อง มานอยู่บ่ วีน้ำลายเนาะ
ถืออยู่ถืออยู่
พูนตุ่มต่วมพี่น้อง
กำลังโดดทำๆอยู่
แม่น เราตายผลใส่กับน้องตาลหักแม่นอุ้ย อ่าพอดีเลยพอดีเลย เอาขางทางนี้เขาคือบ่มานเนาะ
บ่ถือ กบสงสัยกบมันบ่ขึ้นมาขังนี่
อืมมากับบ่าวตายพี่น้องเลย สบายดีปะลุงย่าง
โอ้ สบายดีป่ะลุง
ใส่ก็บ่าวตายมานพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาใส่
อุ้ยมัว มัวแต่แนมบักกบคนเลยสบายดี
แมนเพิ่นบอกว่าจับเบ็ด อยู่ไทยสวนนี่พี่น้องอยู่ในหน้องสาเนาะ ในหน้องสา หน้ากุกตาลเองอ่ะ
โอ้ยเห็นกบโดดทบๆคนก็สิโดดนำละบาด
อ่ะเผื่อคนสิเดอดนั่นละเพิ่นนะ อ้าตัวนี้หลุด ถึงแซ่บมันน่ะถ้า คนบ่มายามมันหลุด
คนนานมายาม
แม่น
อุ้ย
อืมมันเลยพี่น้อง
ใหญ่คักพี่น้อง
แม่นมันอีกแล้ว
เก็บก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นอีก
ปะ อ้ายป้าตัวนี้คือตัวเหลืองค่ะแท้ มาอีกเลยพี่น้องอันนี้ก็อยู่ใน อยู่ในน้องซาน้องคำเองนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
อ้าอ้าอย่าเพิ่งเด้อ มาอีกแล
ใหญ่คัก้
ว ตัวใหญ่เนาะ
อุ้ยดีใจแฮงถือตัวบักใหญ่
เป็นดีใจเอง <laughs> พี่น้องเอ้ย ถือกบใหญ่
ถือตัวบักใหญ่
แม่
ไปเบิ่งอีก
ไปไปเบิ่งอีกตัวนะ ตัวนี้บ่ถือ โอ้ยอีหยังตุ่มๆอยู่นี่อ้าพี่น้อง
อุ้ยเอาอีกแล้วแต้มหนึ่ง
แม่นกบอีกเลยตัวใหญ่เนาะอยู่ในสวนเท่านี้เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แม่น เป็นตาสีบัวถือได้เบิ่งคือๆ
อุ้ย
แล้วบ่ถืออีหลี
อุ้ย
ถืออีกแล้วมานพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่นะ
ใหญ่คัก
แม่น
ที่ไหนที่ได้โดดน้ำ น้ำกบแหละบัดนี้
นำน้องซ้านี่เจ้าว่าเลิกบ่จัก
รู้เพียงเพียงคอบ่ได้
เออ เขาหน้างามอยู่เนาะ ดำในทางในหัว ตัวนี้ได้หลุดบ่อุ้ยเสียดาย
อุ้ย อุ้ย
เสียดายกันสั้นได้ตัวใหญ่คือกันบ่จัก มีตัวใหญ่ๆเนาะนะ
อุ้ยมันอีกแล้วมันอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้อง
อืม
คือหมานแต่ว่าในหัวนี่เนาะ
โอ้โหใหญ่คัก โอ้ยดีใจแทน
มาเมื่อคืนนี่เด้ได้อยู่เมื่อคืนนี่
มาขึ้นนี่ก็ได้
เออ
สามโตสี่สี่โต
เออ ถ้าแม่นจะมาใส่อีกมืออื่นมาแรงเจ้ามันถือคือเก่าไปจากนั้นในภาย
คือมัน
มันเอามาแต่ป่าเนาะ
พอมันโดดลงมันก็ลอยไปถึงฝั่งนั้น
แม่น
มันโดดลงไหล ว่าน้ำมันมืดเลยแท้
น้องเลาะทงต่อพี่น้องเลย สิมานอยู่บ่เนาะ
มาลุ้นมาส้มกันอีกว่าสิถือหรือมาถือ
แม่น มาลุ้นกันพี่น้อง หาเบิ่งในในในหัวในพายบางได้เนี่ยถืออยู่
อุ้ยบ่มาอ่านเว้ย
บ่มานสมบ่มันหลุด
มาประมาณหลอน
มันโอ้
ไปหลังต่อไป
อยู่หน้ากกตาลพี่น้องกับภาพธรรมศาสตร์เนาะ อากาศสดชื่น ถือกี่บ่
อุ้ยดูแล้วตัวนี้
ร้อนโอ้ย ทำไมถ้ามายามอีกรอบ ก่อนที่แจ้งเจ้าถือไปจังเนาะ มันหลุดออก
โอ้ยต้นมันหลอก โอ้คือหลอนแต่ว่า
<laughs> โอ้ยคือมาหลอนแท้วะ โอ้ยแต่ละเหี่ยวอยู่พี่น้องเลย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เบา ไปล้างนี่
ไปทางใดต่อบัดนี้
โอ้ มันอีกแล้ว
ว้าวพี่น้องมาอีกแล้ว กบน้อยเนาะกบปีนี้
โอ้มาแถวนี้ประมาณเลย
มันอยากหลอนเนาะ โอ้ยจะใส่สูงไปสิพ่อแม่น
มันมันบ่มีกบก็จะค้างก็ใส่
เออ
เฮ้ยนี่คือมันบุตร เอาก็ใส่มา
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เลาะทงไห่ทงนาพาพี่น้องเบิ่งเขาเนาะ หน้ากุกตาลเขา เขาฮักกะขืนหักพ้นบ่ตกมาใส่พี่น้องเอ้ย
แหกแล้ว โอ้ยบ่ไม้บ่ไม้
เขาหน้ากุกตาล ใกล้กับทางเลย
ไปต่อปะ
ปะ มันอีกแล้วเพิ่นน่ะบ่ถือกี่บ่ โอ้ถืออยู่พี่น้องกบน้อยเนาะ
นี่
มันอีกแล้วพี่น้อง
เก็บไว้ก่อน
แม่น มาใส่กับบ่าวต่ายกับมันอยู่เลยพี่น้องเลย
ดีครับ
ใส่กับน้องต้านเมื่อน่ะบ่อยากมานบ่ได้เลาะเบิดเลาะหวย พ่อแต่ กบกับปูกิน
น้องหวยกับปูมาหลาย
แม่น
อู้
ถืออีกแล้ว
นี่เป็นตัวน้อย มันเป็นตัวมากเลย
เออ ตัวน้อยฮะต้องใส่ต่ำๆมันจังบ่หลุด
โอ้ โบหมานเด้อ
ถึงใส่เขียนหน่อยเต้นกินพี่น้องเอ้ยแถวหลุมมันบ่อยากมาน
อู้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> มานอีกแล้วโอ้คิดว่าสิบ่ได้ได้นี่นะ กบน้อย
โอ้ตัวน้อย
แม่น
ตัวน้อยก็ดีกว่าไปถือ
แม่นดีกว่าบ่ถือ
เอาไปอีก เดี๋ยวก่อน
<coughs> ตัวนี้เรียกปลาขาวจนหมุนเนาะ กบออกแล้ว
ขึ้น ขึ้นขึ้น
เออ
โอ้ยแน่มึงส่งจะเป็นตะยาน
<laughs>
แน่มึงส่งจะเป็นตะยานแล้ว
อย่าลืมค่ะมาติดตามน้องคำหลายๆเด้อเป็นกำลังใจให้น้องคำนี่เด้อ น้องคำก็ยังเว่าบอกข้องบอกแค้วปานใดพี่น้องเลย ตีเตือนน้องคำได้เด้อ
โอ้คือประมาณกันนะเนี่ย เป็นไข่
เมื่อนี่ก็วันพระอีกแล้ว ลงใส่บาตรแล้วเมื่อน <coughs> โอ๊ยเจ็บคอดิ กินลำไยหลาย
ได้ยินเสียงเจ็บเจ็บเจ็บอยู่
บ่
มันใช้จะมีโตอีกอยู่บ่
แม่นอีหลีพี่น้องมานอีกแล้ว มานอีกแล้ว
โอ้
มานอีกแล้วพี่น้อง
ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
แม่นถืออีกแล้วนะปะ ถึงได้ต่อ
หาท่านก่อน บ่ถือ ถือขั้นไม่ต้องปีน
แม่น
เก็บอันนี้ก่อน ถ้าหันแล้วจะได้กันลง
อีกแล้วพี่น้อง
อืม
มันโดนถือเธอหนึ่งแต่ก็ว่าถือเนาะใครก็บ่ถือ คือตกลอกตกแหลกเท่านี้เนาะไม่ตาถืออยู่นะ
อุ้ย ก็เลยเนาะ
จากกอเอียง พี่น้องฮะก็สมมาพาควรเลยนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคำหน่อยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจส่องน้อยๆพี่น้องเลย พี่น้องตอนนี้ฮะก็ สบายดีพี่น้อง มันมานเนาะ ใส่แท้เทิงกับมานอยู่เฮา มาสวยหน่อยจักหน่อยเนาะบ่าวตาย
ไม่กระลุดไปหน่อยหนึ่ง
<laughs> หลุดไปได้หนึ่งเพิ่นว่า ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย